ชื่ออะไรจ๊ะ
ผมจะวาจนาครับ
ชื่อนายจวา
จะ ครับ
จะวา
จนาครับ
มีปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
การงานการเงินการงานติดขัดครับ
เงินกับงานไม่ดีเลย
ครับ
ท่านเทวดา <coughs> สุขภาพโอเคเปล่า
โอเคครับ
สุขภาพยังดีอยู่งานเงินไม่ดีเลย เด็กหลุดกี่คน
4 คนครับ
หลุดเองธรรมชาติเหรอ
ที่จำได้ ดูธรรมชาติ
อยากได้หรือไม่อยากได้
เดี๋ยวได้ครับ
อยากได้แต่เขาไม่อยากอยู่ เด็กก็เลยหลุดออกไป
ครับ
4 คนส่งผลอยู่หรือเปล่าท่านเทวดา
มีเด็กใช่ไหมท่าน
หลุดเองธรรมชาติ
ถ้ามีเด็กนั่นแหละหนา ถึงรวดถึงถูกทำแท้งเถอะค่ะดวงวิญญาณหนาไม่ควรอยู่กับมนุษย์แล
ดวงวิญญาณ4ดวงที่ยังทุกข์ทรมานทำให้ชีวิตเศร้าหมองติดขัดใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
พร้อมจะให้ไปเกิดหรือเปล่า
พร้อมครับ
พร้อมจะให้ไปเกิดเลยแยกย้ายกันไปเลย
เด็ก4 คนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
60 วันนั่นแล
60 วันไหวไหม
ไหวครับ
เริ่มเมื่อไหร่
24 เดือนนี้ครับวันที่24
เดือนไหน
24 กันยายนนี้ครับ
24 กันยาครับ
24 กันยานี้เริ่มงานเลยต้องการอะไรกันบ้างเด็กทั้งสี่
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบครับ
หลุดไม่รู้เลย
ค่ะหลวงตา
หญิงกี่คน
หญิง3 คนผู้ชาย1ค่ะหลวงตา
3 หญิง 1 ชาย
ใช่ใช่ ผู้หญิงมี3 คนเพราะมันมีผมใช่ผู้ชายผมมันสั้นมันเป็นผู้ชายค่ะ
ใครเป็นผู้ชาย
ผมมันสั้น ถ้าผู้หญิงผมมันจะยาว มันก็เลยเห็นยาว3 คนแล้วก็มีผมสั้น1
เหรอ
คน
ไม่แน่นะสมัยนี้
มันก็จะเป็นผู้ชาย
อย่าดูที่ผมอย่างเดียว
<laughs> ผมสั้นเป็นผู้หญิงก็มี
อาจจะผิดพลาดได้ <coughs> ไม่เป็นไรสรุปคร่าวๆ3 หญิง 1 ชาย
ค่ะ
ชื่ออะไรกินอะไร
ชื่อค่ะหลวงตา
ชื่อ
หนูชื่อโดนัท
โดนัท
ชื่อดันกิ้ง
ดันขึ้น
แล้วก็ชื่อลูกกิ้งค่ะ
ลูกกิ้ง
แล้วก็ผู้ชายนะคะหลวงตา
ชื่ออะไร
<laughs> ชื่อฟูจิ
ชื่ออะไรนะ
ฟูจิเจ้าค่ะ
ฟูจิ
อย่างเงี้ยแหละก็จ่ายมาอย่างที่หนูพูดเลยอ่ะหนูชอบกินโดนัทมากเลยโดนัทดันกิ้งอะค่ะ
ดันกิ้งโดนัท
แล้วก็ชอบกินอาหารฟูจิ
กินโดนัทใช่ อาหารญี่ปุ่น
ฟูจิก็คือชูชิอะนะ
ใช่ซูชิ
ชอบกินเป็นคำคำ
ตกลงชื่อ ซูชิหรือฟูจิ
ฟูจิเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเจ้าค่ะหลวงพ่อก็จะมีซูชิ
เป็น ชื่อร้านแต่อาหารในร้านก็คือซูชิ
ค่ะซูชิ
แต่ลูกกิ้ง
ฟู
ค่ะ
ลูกกิ้งลูกกิ้ง
แต่ลูกกิ้งไม่กินค่ะกินดันกิ้งอะค่ะ
อะไรเชื่อ
ได้
กินโดนัทดันกิ้งกินโดนัทเยอะชอบกินโดนัท
กินดังกิ้ง โอเค
ค่ะ
ได้อาหารอะไรบ้างชื่อแล้ว
ได้อาหารค่ะหลวงตา
ที่ลาย
กินบะหมี่ด้วยนะคะ
บะหมี่
ค่ะบะหมี่หรือก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
แล้วอะไรอีก
เอาเท่านี้ละค่ะเยอะแล้วค่ะ
อ้าว ได้บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อย่าลืมซูชิหนูนะ
ซูชิด้วย
ค่ะ
โอเคซูชิหนึ่งชุด
หนึ่งชุดจะพอไหมเนาะ
หนึ่งชุดหลายคำนะ
มีสี่คนนะหลวงตา
อ๋อ
เหรอ
สี่ชุด
มันมีสี่คำคนละคำตามนี้
กินคนละคำเองเหรอหลวงตา
สี่ครับ
<laughs> เอามา
มันได้น้อยนะ
จะเอาให้เหมาะสมนะพ่อ
คนละสองคำก็ได้
คนละสองคำเหรอคะ
ซูชิเขาไม่กินอิ่มหรอกเขากินอร่อย
เนาะ
กินก๋วยเตี๋ยวไปอัดเข้าไปตามนี้
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยว
ชิ้นละห้าอะไรชุดละ5ชิ้นละ5 บาทเดี๋ยวนี้ที่ขายตามตลาดนะ
ก็มีส่วนใหญ่จะเป็น10 บาท
ไปซื้อมาเยอะๆหน่อยแล้วกัน
10 บาท15 บาท
หน้าสาหร่ายนะ
สาหร่าย
หน้าสาหร่าย
ทุกชนิดอ่ะ
หน้าสาหร่ายหน้ากุ้งนะคะหลวงตาหน้าปลาหมึกอย่างเงี้ยนะมีเยอะแยะมีหลายหน้าด้วยมีหน้า
ยำสาหร่าย
ทุกหน้าทุกหน้าจัดไปจัดไป
ไข่ด้วยนะ หน้าไข่ปลาคาเวียร์
เอาโอเค น้ำหนมเซเว่น
จ้ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอคะเอาชุดเด็กผู้หญิงค่ะ
เด็กหญิงชุดผู้หญิงเด็ก5 ถึง 7 ขวบ3ชุด
แล้วก็ชุดเด็กผู้ชายหนึ่งชุดค่ะ
เด็กผู้ชาย1ชุด
ค่ะ
ครับ
เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
โอเคปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ปล่อยอะไร
ปลาหอยขม4 โล
ขม4 โล
ปลาหมอ10 ตัวปลาไหล10 ตัวพอแล้วค่ะ
หมอ10หลายสิบ
ค่ะ
สังฆทาน
สังฆทาน4 ชุดอะหลวงตา
ไหวไม่ไหว
ไว้ครับ
ไหวก็โอเค จบกันไป
ค่ะ
เพราะผมจะมี
ปล่อยให้การเงินไหลเข้ามาบ้าง
จ้ะถ้าพวกหนูไปเกิดเขาก็ต้องดีขึ้นอยู่แล้วนะคะหลวงตา
เสร็จแล้ว ว่ามา
เพราะยังมีเรื่องหนึ่งใคร ผมจะทำธุรกิจอะไรไม่รู้ใครมาขวางอะไรอยู่
เด็กอะไรนะ
จะทำธุรกิจแล้วก็มีคนคอยมาขวางครับ
ครับเป็นผู้หญิงครับ
ก็นี่ไง พวกนี้แหละมันเป็นพลังงานลบพลังงานที่เขาเจ็บเขาป่วยเขาจน คนที่อยู่ด้วยก็จะต้องจนทำให้พวกนี้ไปก่อนแล้วจะดีขึ้น
จ้าถ้าพวกหนูได้ไปเกิดนะคะ
ตามนี้
แต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็คือพวกหนูยังอยู่ค่ะหลวงตา
โอเค ก็
ครับ
ตั้งใจทำให้เขาไปเกิดเลยชีวิตจะได้ดีขึ้นบุญจะได้เยอะขึ้นเข้าใจป่ะ
ครับ
อย่างอื่นไม่ต้องไปถามหรอก เลี้ยวอะไรแล้วเดี๋ยวจะ ดีขึ้นเองตามนี้ไม่ได้
ครับ
เรียบร้อย
ไปหรือยัง